ร้าน Nomisuke มัทฉะคาเฟ่บรรยากาศญี่ปุ่นที่บางแสนจังหวัดชลบุรีดังไกลถึงญี่ปุ่นแล้วจ้า สวัสดีค่ะ พีชาจาก marumura และวัดเจแปนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นข่าวร้านคาเฟ่ที่บางแสน ที่การตกแต่งเหมือนญี่ปุ่นมากๆผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมีสำนักข่าวญี่ปุ่นที่มาทำข่าวถึงบางแสนเลยค่ะ ในเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาก็เล่านะคะว่าสถานการณ์โควิดที่ร้านค้าต่างๆซบเซา แต่ก็มีสถานที่แห่งหนึ่งที่คนเยอะมากๆ และภาพที่ทุกคนเห็นกันอยู่เบื้องหน้านี้ ไม่ใช่โตเกียวแต่อย่างใด แต่อยู่ในเมืองไทยบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ บรรยากาศที่สุดแสนจะญี่ปุ่น ป้ายกำลังก่อสร้าง สัญญาณไฟจราจร เมนูภาษาญี่ปุ่น ตู้กดน้ำอัตโนมัติ และป้ายสถานีที่เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ ร้านนี้นี่มีชื่อว่าร้าน Nomisuke ที่เจ้าของร้านเป็นคนไทยแท้ๆเลยแต่ชอบญี่ปุ่นมากๆ ก็เลยทำร้านนี้ขึ้นมาให้มีบรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะคะ นักข่าวบอกว่านี่มัน Little Japan ชัดๆ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนไทยที่ไปญี่ปุ่นมาแล้วมากกว่า สิบ ครั้งนะคะ แล้วก็ชอบญี่ปุ่นมาก มาขนาดที่เปิดร้านที่มีบรรยากาศญี่ปุ่นที่แทบจะยกญี่ปุ่นมาไว้เมืองไทยเลย ลูกค้าที่มาที่ร้านหลายๆคนเนี่ยก็มาถ่ายรูป แล้วก็น่าจะมาเสพบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นกัน นักข่าวก็ได้สัมภาษณ์ลูกค้าที่มาที่ร้านด้วยนะคะ อย่างคุณคนนี้เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าอยากไปญี่ปุ่นมากครับ แต่ไปไม่ได้เพราะติดโควิด ก็เลยมาที่นี่แทน คิดถึงญี่ปุ่นมากๆเลยครับ แล้วหลังจากที่ข่าวเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีคนญี่ปุ่นมาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ วันนี้พี่ชาก็จะพาไปส่องกันนะคะว่าคนญี่ปุ่นเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงไปชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่ความเห็นแรกเลยนะคะ ความเห็นแรกเนี่ยเขาบอกว่าดีใจมากๆเลย ขอบคุณนะที่บอกว่าชอบญี่ปุ่น ความเห็นต่อมาบอกว่าไอเดียเจ้าของร้านชนะเลิศ ปกติเนี่ยเวลามีคนต่างชาติมาทำอะไรแบบนี้จะรู้สึกมีอะไรผิดแปลกบ่อยๆ แต่นี่ไม่รู้สึกแปลกเลย รู้สึกดีด้วยซ้ำขอบคุณนะ คนนี้เนี่ยบอกว่าประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นมีมิตรภาพอันดีต่อกันมาหลายร้อยปีแล้ว อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ คุณคนต่อมาถึงกับเอ่ยปากชมว่าซูโง่ยนี่มันญี่ปุ่นชัดๆ ยิ่งลังใส่เบียร์ที่ซ้อนเป็นชั้นๆ นี่มันเรียวสุดๆ คุณคนต่อมานะคะบอกว่ารู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะที่รักญี่ปุ่นถึงขนาดนี้ ความเห็นต่อมาบอกว่าเหมือนเอาเฟอร์นิเจอร์จาก Animal Crossing ทั้งหมดมาวางไว้เลย เออจริงๆนี่เราก็แอบคิดแบบนี้แวบแรกที่เห็นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คนต่อไปนะคะบอกว่ารู้สึกถึงความรักในญี่ปุ่นเลย เพราะคนทำเนี่ยเข้าใจไปถึงความหมายในป้าย อยากจะไปที่นี่เร็วๆนี้เลยนะ แล้วความคิดเห็นนี้ก็บอกว่านี่มันไม่ใช่สไตล์ญี่ปุ่นแล้ว มันเหมือนการรีเมคญี่ปุ่นด้วยความเป็นญี่ปุ่นจริงๆ ความเห็นต่อมาบอกว่าหาที่เจ้าของร้านรักญี่ปุ่นขนาดนี้ เอาละต่อไปฉันเองก็จะใจดีกับนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มากขึ้นนะ คุณคนนี้นะคะบอกว่าดีใจมากๆเลย เพราะว่าชอบประเทศไทยมาก แต่คุณคนนี้นะคะบอกว่ากลับกันเลยนะ นี่อยากจะไปทะเลเมืองไทยแล้ว ความเห็นต่อมาบอกว่า คนรักญี่ปุ่นขนาดนี้เนี่ยรู้เรื่องญี่ปุ่นละเอียดกว่าคนญี่ปุ่นซะอีก คนต่อมานะคะบอกว่าผมเคยไปเมืองไทยมาประมาณ สาม ครั้ง เดี๋ยวรอโควิดหายก่อนอยากจะไปประเทศไทยอีก คนต่อมาบอกว่าเป็นญี่ปุ่นที่มีหน้าร้อนตลอดทั้งปีสินะ ความเห็นต่อมาบอกว่า ในขณะที่คนไทยกำลังคิดถึงญี่ปุ่นกันอยู่ตอนนี้ ฉันซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ไทยมา สาม ปีแล้วไม่คิดถึงญี่ปุ่นเลยจ้า คนต่อมาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีทั้ง convenience store มีซูชิ มีของญี่ปุ่นขายเต็มไปหมด ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าประเทศไทยอยู่ง่ายกว่าอเมริกาอีกนะ คนต่อมานะคะเขาบอกว่าดูข่าวแล้วเนี่ยก็ท่วมท้นไปด้วยความรักญี่ปุ่นจริงๆ และความเห็นต่อมาบอกว่า Quality สูงกว่าจีนอีกนะเนี่ย ความเห็นต่อมานะคะเขาก็บอกว่าผมอาศัยอยู่ประเทศไทย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปเที่ยวคาเฟ่นี้มา เฉพาะที่นี่ที่เต็มไปด้วยคนมาถ่ายรูปมากมาย คนญี่ปุ่นอย่างผมรู้สึกเหมือนได้กลับญี่ปุ่นจริงๆอยู่ชั่วขณะหนึ่งเลย คนต่อมานะคะบอกว่าฉันอยากจะไปลงทุนด้วยเลย อ้าวเจ้าของร้านเตรียมตัวจ้า ความเห็นต่อมานะคะบอกว่าพวกเราคนญี่ปุ่นก็มีความรู้สึกใกล้ชิดกับไต้หวันและไทยมากๆ คนต่อมานะคะสงสัยเห็นว่าคนไทยรักญี่ปุ่นขนาดนี้เขาก็เลยชวนว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วเนี่ยมาเที่ยวญี่ปุ่นกันนะ ความเห็นต่อมานะคะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวไทยดูสนุกร่าเริงน่ารักมาก ยินดีต้อนรับเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้กันไหมนะคะ เท่าที่เราเนี่ยทำงานในสายท่องเที่ยวมา คนญี่ปุ่นที่ทำงานในสายท่องเที่ยวเนี่ยเขาชอบนักท่องเที่ยวไทยมากๆเลยนะคะ เทียบปริมาณการใช้เงินเนี่ยอาจจะน้อยกว่าบางประเทศ แต่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพค่ะ คนต่อมานะคะบอกว่าตัวฉันเนี่ยเคยอยู่เมืองไทยมาก่อนในอดีต คนไทยชอบคนญี่ปุ่นมากๆ ถ้าโควิดดีขึ้นแล้วลองไปเที่ยวเมืองไทยกันดูนะ แหมสาย พี อาร์ ให้เมืองไทยก็มานะคะเพื่อนๆ และความเห็นสุดท้ายนะคะ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในฐานะที่เป็นคนญี่ปุ่นดีใจมากๆเลยที่เห็นข่าวนี้ อยากให้มีข่าวแบบนี้เยอะๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหม ความรักที่เกิดจากความรู้สึกจริงๆเนี่ยคนเขาดูออกนะคะ อย่างเจ้าของร้าน Nomisuke ที่เปิดร้านนี้ด้วยความรักในญี่ปุ่น ให้ความสำคัญกับทุก detail ขณะที่คนญี่ปุ่นยังออกปากชมแบบไร้ที่ติมากๆ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยพอเขาเห็นคนที่รักประเทศเขาเขาก็ดีใจ แถมทำให้เขารู้สึกดีกับประเทศไทยและคนไทยมากขึ้นไปอีกนะคะ ไทยญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนคนรักกันที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาเกือบสองปีเพราะโควิด หากเมื่อวันหนึ่งเมื่อวันที่เปิดประเทศ ก็ขอให้เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้นักท่องเที่ยวนะคะ เพราะเชื่อว่าถ้าคนไทยไปญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นก็ยินดีต้อนรับเราเช่นกันค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วหากมีเวลาว่างเนี่ยพี่ชาก็จะพาเพื่อนๆไปส่องญี่ปุ่นในโอกาสต่อๆไปจ้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ